ครับทีนี้ก็กลับมาใน ประกาศนะไม่ใช่ผมที่จะลงนะ ก็คือ ผมขอขอบด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปที่ยอดนิยมที่สุดก็คือคลิปการอัปโหลด GTA V นะผมตอนนี้มียอดวิวทั้งหมด 5,637 นะครับผมตอนที่ผมดูอยู่ครั้งแรกนะ ในปัจจุบันไม่รู้ว่าใครดูอยู่นะครับผมในคนชอบก็มา31นะต้องขอขอบคุณด้วยครับว่าผมทำมาผมเพื่อที่จะได้เงินเนาะ แล้ววันนี้ครับผมก็จะเป็นการเดินทางแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ได้นะครับผม โอเคนะครับผมคลิปการเดินทางของการผจญภัยนครพนมนะครับผมก็คือผมเดินทางในการผมจะออกเดินทางละ ไปนครพนมไปเยี่ยมบ้านยายเนาะ นะครับผมเพราะว่าช่วงนั้นผมไม่ว่างเนาะนี่แหละเป็นสาเหตุที่ให้ผมไม่ว่างเนาะ ก็เลยมีการคุยกันว่าไปเดินทางไหมเพราะว่า เรามีโควิดอยู่นะผมก็มีเครื่องตรวจโควิด ATK อยู่นะผมก็เลยตรวจโควิดก่อนนะฮะก่อนที่เดินทางเนาะ โอเคนะผมก็แค่ประกาศนะผมแต่ ในการผมและที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ครบ200คลิปแล้วนะครับเป็นการเปิดตัวซีซั่น2แล้วนะครับผม เป็นตัวภาค2แล้ว เป็นบทที่2แล้วนะครับผมบทแรกก็ไปละ บทแรกก็จบแล้วนะครับผม แล้วบทที่2ก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมแล้วผมทำ PS นะครับผม PS ก็คืออะไร PS ก็คือที่เก็บคลิปอะไรเงี้ยที่เกี่ยวข้องอะไรเนี่ยมาเก็บ ที่เนี่ยหมดเลยครับเป็นเขาเรียก PS นะครับเป็นรวมคลิปเนาะ ก็กลับมาในซีซั่น2นะครับผมก็กลับมาในบทที่2และคราวนี้ผมขอกลับมาในบทที่2เนาะก็คือ ผมทำต่อนะครับเป็นรูปแบบที่ใหม่เอี่ยมกว่าเดิมนะครับผมไม่ใช่รูปแบบที่รูปแบบเดิมเนาะ โอเคนะผมแค่ประกาศนะผมแล้วก็เปิดตัวซีซั่น2เนาะโอเคนะผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย